สวัสดีค่ะ มื้อนี้เชฟมดกะแวะมาทักทายนะคะ อัดคลิปวิดีโอนะคะ ให้ทริคเบาๆ สำหรับเพื่อนๆ เพื่อนสาวที่กำลังมองหาผู้ชายฝรั่งหรือว่าสามีฝรั่งนะคะ สำหรับผู้ชายฝรั่งที่น่าเลือกนะคะ ฮิตป๊อปปูลาร์ที่สุดในปี 2023 นี้นะคะ เดี๋ยวเชฟมดสิบอก เชฟมดก็ได้ไปเสิร์ชใน Google มาประมาณว่า อาจจะเป็น 10 ประเทศหรือต้นๆ ก็ได้เนาะ ที่ว่าอยากให้เพื่อนๆ ลองปักหมุดเบิ่งว่าอันใดดี เพราะว่าเชฟมดก็สิได้มาแนะนำเนาะว่า 10 ประเทศนี้สิดีบ่สำหรับคนที่กำลังมองหาอนาคตคู่ชีวิตสามีฝรั่งนะคะ ที่อยากมาใช้ชีวิตต่างแดนนะคะ แล้วก็เป็นทริคเบาๆ ในการหาคู่นะคะ การหาคู่มันบ่ได้แค่ว่าแค่การหาคู่นะคะ คันเฮามาอยู่แล้ว คุณภาพชีวิตของเฮาก็ต้องดีนำ บ่แม่นว่าคุณภาพชีวิตสิแบบว่าบ่ปลอดภัยเนาะ เวลาเฮาเลิกเฮาหย่าหยังแบบนี้นะ บอกเลยว่าการมองหาชีวิตคู่แล้วก็หาผู้ชายสามีประเทศนั้นๆ นะคะ เฮาก็ต้องมองหาระบบประเทศในการอิหยังก็ดำเนินชีวิตว่าเฮาสามารถดำเนินชีวิตได้โดยการที่เฮาบ่มีเขาอยู่ หลังจากที่เฮาแต่งมาแล้ว หรืออาจจะการเลิกรากันไปจั่งซี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าอันดับหนึ่งนะคะ ประเทศโซนยุโรปนะคะ สแกนดิกนะคะ พวกสแกนดิกนี่บอกเลยนะคะว่าคันหาผู้ชายโซนนี้นะคะ คือดีมากเลยนะคะ เพราะว่าคุณภาพการใช้ชีวิต เฮาหาสามีแล้วเฮาก็ต้องนึกถึงคุณภาพการใช้ชีวิตนำเนาะ อนาคตเฮามาแล้วเฮาบ่รู้ว่าเฮาสิอยู่กันได้โดนปานใด หรือว่าสิใช้ชีวิตคู่ไปจนเฒ่าจนแก่ บางคู่มาแล้วแต่งได้ปีสองปีก็ได้เลิกได้หย่ากันเนาะ ก็อยากให้หาสามีฝรั่งแล้วก็มองหาเสิร์ชหานำว่าประเทศใดที่มันมีคุณภาพชีวิตดีๆ แล้วก็คุณภาพการดูแล แล้วก็ตลาดแรงงาน มาแล้วงานหลายบ่ แล้วก็เฮ็ดงานอิหยัง มาแล้วเฮาต้องมีงาน เฮาต้องคุณภาพชีวิตที่ดี การรักษา ระบบรักษาทุกอย่างเนาะ ว่าเขาดูแลอิหยังเฮาจั่งใด เพราะว่าคันเฮาต้องดูหลายๆ อย่างในความมั่นคงว่าเฮาสิเดินทางมาต่างประเทศเนี่ยนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ อันดับต้นๆ นะคะ เป็นโซนสแกนดิกนะคะ นอร์เวย์ เดนมาร์ก สวีเดน พวกนี้นะคะ นอร์เวย์ เดนมาร์ก สวีเดน ฟินแลนด์ ซุมจั่งซี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นโซนยุโรป แล้วก็เป็น คันสิมองหาประเทศโซนจั่งซี้นะคะ ถือว่าดีมากๆ เลยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าผู้ชายอยู่นี่เนาะ เว้าง่ายๆ ก็คือเขาเป็นคนสุขุม ใจเย็น บ่โวยวาย เอะอะโวยวาย คือหลายๆ ประเทศที่เคยเห็นมาเนาะ เป็นคนที่แบบ เว้าง่ายๆ ก็คือเป็นคนสุขุมอะ เบิ่งคนอยู่นี่เป็นคนมีคนสุขุมเนาะ บ่ค่อยตะคอก บ่ค่อยอิหยังใส่เมีย ส่วนมากก็สิเว้ากันด้วยเหตุด้วยผลเนาะค่ะ ผู้ชายประเทศทางโซนทางนี้เนาะ ส่วนมากก็สิเป็นจั่งซั้น แล้วก็คุณภาพชีวิตทางผู้ชายโซนทางนี้นะ บอกเลยว่าก็บ่ลำบากเนาะ บ่ลำบาก บ่ถึงเข้าขั้นว่าลำบากมาก แต่ว่ามันพื้นฐานของผู้ชายเฮาก็ต้องดูนำเนาะ เฮาก็บ่ได้ว่าผู้ชายประเทศอื่นบ่ดี แต่ว่าเฮาก็เป็นทริคให้ซื่อๆ ว่า มดก็เป็นทริคให้ซื่อๆ ว่า คันเฮาสิหาสามีฝรั่ง เฮาก็ต้องมองนำว่า เฮาก็ต้องจัดพิกัดนำว่า เฮาสิไปทางใด แล้วก็คุณภาพประเทศชีวิตใดที่เฮามาแล้ว เฮาสามารถดำรงชีวิตได้หลังจากการแยกย้ายกันแล้ว หรือว่าการหย่าร้างกันแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าส่วนมากแม่ญิงที่ว่าเอเชียที่แต่งงานมาส่วนมาก โดย 80-90% นะคะ ก็เจอปัญหาคือกันนะคะ บ่แม่นว่าแต่งมาแล้วสิสมบูรณ์แบบทุกอย่างเด้อค่ะ อันนี้เป็นข้อที่ว่าเฮาต้องคิดให้หนักว่าเฮาสิเลือกผู้ชายประเทศใด เฮาก็ต้องเบิ่งคุณภาพชีวิตประเทศนั้นด้วยว่า ระบบการดูแล ระบบความปลอดภัย งาน แล้วก็ความมั่นคงแต่ละอย่างนะคะ ว่าเฮาสามารถที่จะซ่อยเจ้าของได้บ่ คันเฮาได้มาแล้วเลิกกับเขาจั่งซี้นะ คันความสัมพันธ์เฮาเป็นไปกันบ่ได้จั่งซี้นะ มื้อนี้ก็สิบอกคร่าวๆ นะคะ ผู้ใดอยากหาสามีฝรั่ง เนี่ยค่ะ ส่วนมาก เนี่ยค่ะ โซนสแกนดิกเลยนะคะ ที่มดแนะนำ นอร์เวย์ เดนมาร์ก สวีเดน พวกฟินแลนด์นะคะ พวกสวิตเซอร์แลนด์ โซนทางยุโรปเนาะ ที่อยากแนะนำให้ปักหมุดหลายๆ นะคะ สำหรับผู้หญิงไทยเนาะ เพราะว่าการคุณภาพชีวิตของเขาก็ดีนะคะ ระบบการสาธารณสุขก็ดีนะคะ แล้วก็การดูแลประชากรในประเทศนะคะ ดูแลดีมาก เพราะว่าประชากรของเขาบ่ได้หลาย เขาก็เลยดูแลทั่วถึงประมาณนั้น แล้วก็หนึ่ง คันมานี่ก็งานเยอะแยะเลยนะคะ งานเยอะมาก ถ้าบ่เลือกงานนะ งานหลาย ประเทศโซนทางนี้ ตลาดแรงงานเขาต้องการหลาย แล้วก็แม่ญิงไทยก็หลายพร้อมนะคะ โซนทางนี้ หลายอีหลี โซนยุโรปนะคะ ที่แนะนำนะคะ เพราะว่าการที่เฮามาอยู่นี่ หนึ่ง ครอบครัวคนทางนี้ก็ใจดีพร้อมเนาะ ดูแลลูกเขา ดูแลลูกเฮา ดูแลลูกเฮา แล้วก็รักเฮาเหมือนลูกเหมือนหลานอีหลี บ่ได้ปล่อยเฮาทิ้งเฮาขว้างเนาะ เฮามาอยู่นี่ก็ อันนี้สัมผัสจากในครอบครัวของแฟนสามีนะคะ แล้วก็ <coughs> แล้วก็ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ Public Health System ก็ดีคือกันนะคะ เพราะว่าเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วย เจ็บไข้ได้ป่วย ตกงาน หรือว่ามีปัญหาในระบบครอบครัวจั่งซี้นะ เขาก็ซ่อยดี โซนทางนี้จ่าย tax หลายนะคะ จ่ายภาษีหลาย ย้อนหยัง ย้อนว่า Health System เขาดีเนาะ อันนี้ก็คือเรายอมรับเลยว่าเราได้มาสัมผัส ก็อยากแนะนำเพื่อนๆ นะคะ ที่กำลังมองหาสายฝอนะคะ โซนยุโรป โซนที่มดบอกไปนะคะ โซนสแกนดิก นอร์เวย์ สวีเดน เดนมาร์ก สวิตเซอร์แลนด์ พวกจั่งซี้ ฟินแลนด์จั่งซี้ บอกเลยว่าโอเคมากๆ เลยนะคะ คันอยากหาผัวฝรั่งเนาะ เว้าง่ายๆ ภาษาบ้านๆ เนาะ แต่นั่นล่ะค่ะ ทั้งเบิดที่เชฟมดได้เว้ามาเนาะ เชฟมดก็บ่ได้หมายความว่าผู้ชายประเทศอื่นบ่ดี การใช้ชีวิตประเทศอื่นบ่ดีเนาะ ก็แล้วแต่ว่าเฮาสิพ้อประเทศใดนำนะคะ แล้วแต่โชคชะตาวาสนานำพาเฮาไปนำพร้อมนะจ๊ะ คันว่าเฮาเลือกปักหมุดได้ เชฟมดก็อยากให้เลือกปักหมุดโซนทางนี้ก่อนเลยนะคะ เป็นอันดับต้นๆ เนาะ เพราะว่าคุณภาพชีวิต แล้วก็สาธารณสุข แล้วก็ healthy ทุกอย่าง social health ทุกอย่างนะคะ บอกเลยว่าคือดีมาก แล้วก็ระบบปลอดภัยสูงนะคะ safety มากนะคะ โซนพวกนี้นะคะ ระบบปลอดภัย safety แล้วก็ healthy อิหยังเกาะ เขา healthy social บ่ อิหยังเกาะ มันแม่น healthy social สิ เขาเอิ้นอิหยังเกาะ ระบบความช่วยเหลือน่ะ เว้าง่ายๆ ระบบความช่วยเหลือก็คือ จากที่สัมผัสมา แล้วก็ได้เจอมาบางประสบการณ์ ได้เจอกับเรื่องเจ้าของแหน่ แล้วก็เรื่องผู้อื่นแหน่ เรื่องหมู่ เรื่องหยังแหน่นะคะ ก็นั่นล่ะ โดยภาพรวมแล้วก็ เชฟมดก็อยากให้ลองมองหาโซนทางนี้เบิ่งเนาะ โซนยุโรปที่เน้นๆ นะคะ นอร์เวย์ เดนมาร์ก สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็รองลงมาก็พวกอิหยังเกาะ โซนไอ้เยอรมันน่ะนะ แล้วก็ใกล้เยอรมัน ออสตง ออสเตรีย ก็ไล่กันลงไปทางนั้นนะคะ เพราะว่าโซนพวกนี้ก็คือพูดง่ายๆ ระบบการปกครองดีเนาะ ประเทศเขาคนบ่ได้หลาย ประเทศเขาคนบ่ได้หลาย ก็มันการปกครองระบบทุกอย่างทั่วถึงดีมากนะคะ แล้วก็เรื่องงานบ่ตกงานแน่นอนนะคะ บ่เลือกงาน เพราะว่าตลาดแรงงานเขาต้องการเยอะมากนะคะ แต่ว่า โดยทั่วไปแล้วก็คนแถวบ้านเฮาก็เสือกมาหางานอยู่นี่ยาก เพราะว่ากฎหมายเขาเคร่งครัดในหลายๆ เรื่องเนาะค่ะ อันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆ ลองพิจารณาเบิ่ง แต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ว่าเฮาสิพ้อผู้ชายประเทศใดอีกแล้วเนาะ แล้วแต่บุญนำพาวาสนาส่งเนาะค่ะ เฮาก็บางครั้งเฮาก็บ่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์ได้ว่าเฮาสิเอาประเทศนี้ประเทศนี้ เข้าใจบ่ แต่สำหรับเชฟมดเนาะ เชฟมดจี้เอาเลย ก็คือเฮาแต่สมัย 10 ปีที่แล้วเนาะ มันเว็บหาคู่